สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ แล้วบางแต่คนประเทศหรือว่าทั่วประเทศไทยเลยนะครับ มาฟังผมร้องกันเลยนะครับหนึ่งนาทียังก็วินาทีจะลืมกันง่ายจริงๆพบมาเป็นปี เรื่องแบบนี้เธอตั้งใจแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันจะลืมไม่ได้สักทีแค่นาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี แค่หนึ่งนาทีตอนจากนี้เราขัดกัน ให้เธอเหมือนเดิมจะจ้าไม่อยากฟัง ให้จบคืนนี้เรียกว่ามันเป็นบาปกรรม หรือไม่รักแทนนี่ว่ามันเป็นหัวย่าง ผมก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วทุกคนก็สู้ๆด้วยนะครับ ตอนทำงานน่ะ แล้วผมก็ขอลาคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ที่มารับชมคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย